สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ สู่ Aksorn on learn ค่ะ อยู่กับครูโบนะคะ วิชาภาษาไทย ประถมศึกษาปีที่ 4 เอาละค่ะนักเรียน ตอนนี้เราเดินทางมาถึง แบบฝึกหัดของอักษรย่อกันแล้ว ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะหยิบหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยของ Aksorn ขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า 91 ค่ะ เราจะเจอแบบฝึกหัดอันนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านคำสั่งให้ ฟังก่อนค่ะ สืบค้นอักษรย่อและคำเต็มของอักษรย่อที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มสาระสังคมศึกษามา7คำแล้วเขียนลงในกรอบ จากนั้นนำคำเต็มมาแต่งประโยค เอาละค่ะ เดี๋ยวครูจะให้คำมาให้นักเรียนเลย แล้วนักเรียน ลองดูว่าอักษรย่อเนี้ยย่อมาจากคำว่าอะไร ให้ทุกคนจดไปพร้อมครูก่อนนะคะ คำแรกที่ครูจะให้ เอาละค่ะ นี่คือคำที่หนึ่ง ต่อไป คำที่สอง ในหมวดสังคมนะคะ ต่อไป คำที่สาม ต่อไป คำที่สี่ ต่อไป คำที่ห้าค่ะ และสุดท้ายคำที่6คำที่6ทุกคนต้องได้แล้วนะคะเราเจอประมาณ1ล้านรอบแล้วค่ะนักเรียน เอาค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนกดหยุดคลิปเอาไว้ แล้วลองทำดูค่ะ เป็นไงบ้างคะง่ายไหมคะ คำแรกก่อนพอพึ่งวอแหวนจอจานแล้วก็จุดย่อมาจากคำว่าอะไรคะ ผู้อะไรดีคะ ผู้ ว่า ราชการ จอจานน่าจะเป็น จังหวัดถูกต้องค่ะ ดูสิว่าครูจะแต่งประโยคนี้ว่าอะไร ผู้ว่า ราชการ จังหวัดไหนดีคะ ชลบุรี ไป ร่วม งาน แสดง สินค้า จำได้ไหมคะประโยค ที่เราเคยเรียนไปประกอบด้วยอะไร ประธานคืออะไรคะผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนั่นเอง กริยาคือ ไปร่วมงาน ไปร่วมงานงานอะไร งานแสดงสินค้านั่นเองกริยาคือไปร่วมที่ไหนงานคืออะไร กรรมถูกต้อง ถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีไปร่วมรู้เรื่องไหมคะไม่รู้เรื่องจะต้องมีงานมารองรับต่อไป ประโยคที่2สจุดวจุด ย่อมาจาก สมาชิก วุฒิ อะไรคะสภา ครูลองตั้งประโยคให้เป็นประโยคคำถามบ้าง ครูก็จะตั้งได้ว่า ใคร เป็น สมาชิก วุฒิสภา ของ กรุงเทพมหานคร โอเคนะคะ ไปกันต่อที่ประโยคที่3สอเสือจุดสอเสือจุดได้ว่าเป็นสมาชิกอะไรดีคะ สมาชิก สภา ผู้ แทน ราษฎรต้องค่ะเอาละค่ะมาลองแต่งประโยคกัน ประชาชน ควร เลือกอะไรดีคะคนแบบไหนคน ดีมา ทำ หน้า ที่เป็นอะไรคะ เป็น สมาชิก สภาผู้ แทน ราษฎรถูกต้องค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวต่อไปครูจะไม่แต่งประโยคให้ดูแล้ว นักเรียนดูประโยคของตัวเองเลยละกันนะคะแต่ครูจะแปลให้ดูว่าอักษรย่อเนี่ย แปลว่าอะไรแล้วนักเรียนดูว่าของตัวเองที่ตัวเองแต่งไปเนี่ยนำไปใช้ได้ถูกต้องหรือเปล่าโอเคนะคะต่อไปอบจ.จุด แปลว่าอะไรคะอบจ.องค์ การ บริหาร ส่วน ดูซิส่วนไหนดีจอจานจุด จังหวัดถูกต้องค่ะ ถ้าเป็นนักเรียนแต่งนักเรียนจะแต่งว่าอะไร ครูแต่งว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเป็นหน่วยงานบริหารส่วนท้องถิ่น แบบนี้ก็ได้ครูก็จะนำองค์การบริหารส่วนจังหวัดไปเป็นประธานในประโยคนั่นเองค่ะต่อไป ข้อที่5พอพานจุดสอสาราจุดคำนี้เจอแล้ว ย่อมาจาก พุทธ ศักราชถูกต้องค่ะ เอาไปเติมได้เลยว่าเราต้องการที่จะนำพุทธศักราชไปแต่งเป็นประโยคอะไรอย่างเช่นครูเกิดในพุทธศักราช 2550 เป็นไปไม่ได้ไหมคะเป็นไปไม่ได้นะคะคุณน่าจะเป็นทารกอยู่โอเคข้อที่6จอจานจุดคำนี้คือ จังหวัดค่ะ โอเคจังหวัดนักเรียนก็สามารถเอาไปแต่งได้เลยว่าฉันเกิดในจังหวัดนักเรียนลองทายสิว่าครูเกิดในจังหวัดอะไรคะ 1. จังหวัดเชียงใหม่ 2. จังหวัดสงขลาและ 3 จังหวัดสงขลาตอบค่ะ ถ้าใครตอบเชียงใหม่อีกนะคะพิจารณาเลยค่ะครูเกิดในจังหวัดสงขลานั่นเองมีทั้ง2ตัวเลือกที่เป็นสงขลาโอเคนะคะเอาละค่ะไปต่อกันเลยค่ะ ข้อที่3ในหน้า92นะคะ เขาให้เรานำข้อความนะคะมาลงในหนังสือแล้วดูว่ามีเครื่องหมายวรรคตอนหรืออักษรย่ออะไรบ้างแล้วมาตอบกันครูได้นำข้อความมาให้นักเรียนแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาแปลกันว่ามีอะไรบ้าง เริ่มแรก เรามาหาเครื่องหมายวรรคตอนกันก่อนค่ะ เครื่องหมายแรกที่เราเจอคือเครื่องหมาย ไม้ยมกค่ะถูกต้อง เอาละค่ะนี่เป็นตัวอย่างของการหาเครื่องหมายวรรคตอนเดี๋ยวเป็น อักษรย่อกันบ้างอักษรย่อเราเจอคำว่าครม.จุดเอามาเขียน คำเต็มคืออะไรคะ คณะ รัฐมนตรี เอาละค่ะครูได้ทำตัวอย่างนะคะให้นักเรียนเนี่ยเห็นแล้วว่าเวลาการหาอย่างไรให้นักเรียนนะคะหยุดคลิปแล้วลองหาจากข้อความที่ครูให้ดูค่ะว่ามีอักษรย่อมีเครื่องหมายวรรคตอนอะไรบ้างเอาละค่ะ ลองหาดูนะคะ โอเค ได้มากี่ตัวกันคะมาดูที่เครื่องหมายวรรคตอนก่อน เราเจออะไรอีกบ้าง เครื่องหมาย อัญประกาศถูกต้องค่ะ ต่อไปหากันต่อค่ะ เจออัญประกาศซ้ำไปเริ่มจากกรณีอะไรนะคะจากกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.เรามีแล้ว อ่านไปเรื่อยๆจนบรรทัดที่2เราเจอ กจุดคจุดเอาละค่ะ คืออะไรคะ กรกฎาคม เอ๊ะถ้ามีอักษรย่อก็ต้องมีเครื่องหมายวรรคตอนอะไร มหัพภาคนั่นเองค่ะ เอาละค่ะไปต่อที่ประโยคนี้มีอีกไหมคะ ไม่มีแล้วต่อไป ในบรรทัดสุดท้าย เจอ เครื่องหมายอะไรคะ ยติพังถูกต้อง โอเค จบค่ะ ของนักเรียนได้เหมือนของครูหรือเปล่า โอเคนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่เราเรียนมาแล้วแล้วมันก็ง่ายมากไปดูกันในหน้าถัดไปเลยค่ะ หน้าที่ 95 นะคะเป็นการทำแบบทดสอบแบบรวมมาเลยที่เราเรียนมาแล้ว ข้อที่ 1 เครื่องหมายวรรคตอนใดถูกต้อง ออกไปให้พ้นนะเอ๊ะ อัศเจรีใช้กับการแสดงอารมณ์ถูกไหมคะ ติ๊กไว้ก่อนน่าจะถูกต่อไปเธอจะไปไหน นิดถามน้อยเอ๊ะประโยคคำพูด ใช้ยติพังหรือใช้อัญประกาศคะ อัญประกาศแสดงว่าขอไข่ถูกหรือผิด ผิด จอแล้วก็มีจุดไข่ปลาเต็มไปหมดตามด้วยนครปฐมแสดงว่าโจทย์ต้องการจะย่อแค่จอจุดก็คือจังหวัดนั่นเองแสดงว่าใช้จุดไข่ปลาถูกไหมคะ ไม่ถูกต้องเราต้องใช้มหัพภาคถูกต้องค่ะต่อไปงองูคุณลุงจะไปไหนคะเอ๊ะ เป็นประโยคคำถามต้องใช้เครื่องหมายปรัสนีเพราะฉะนั้นที่ถูกต้องคือตอบ กอไก่โอเค ต่อไปข้อที่2อันไหนใช้เครื่องหมายวรรคตอนถูกต้องลองหยุดคลิปแล้วทำเองดูค่ะ โอเคนักเรียนตอบข้อไหนคะ งองูถูกต้องเอาละค่ะกอไก่ผิดตรงไหน ถ้าเป็นย่อต้องใช้มหัพภาคทำไมถึงทำกับฉันได้เอ๊ะภาษาไทย มีจุดหรือเปล่ามีมหัพภาคหลังประโยคจบหรือเปล่าไม่มีนะคะใช้เฉพาะในภาษาอังกฤษเท่านั้น ราชครูอ่านว่า ถ้าเขาต้องการให้เราเติมว่าอ่านว่าอะไรเราต้องใช้อะไรคะจุดไข่ปลาโอเค อันนี้เป็นอะไรเป็นแค่ยติพังที่เอามาต่อกันเฉยๆ โอเคไหมคะ ไปกันต่อ ข้อที่3นิดบอกว่าย่าจะมาหาฉันวันนี้ควรใช้เครื่องหมายวรรคตอนใดเป็นประโยคบทสนทนาต้องใช้ อัญประกาศถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่4เครื่องหมายวรรคตอนใดใช้เขียนกำกับอักษรย่อเจอแล้วตอบ มหัพภาคถูกต้องค่ะ ต่อไป นอจุดมีคำเต็มว่าอย่างไร คุ้นไหมคะเรามักจะเจอแบบ 09.11 นอจุด ย่อว่านาฬิกาถูกต้องค่ะ แต่เวลาอ่านประโยคนี้เราจะอ่านว่า9 นาฬิกา 11 นา ทีถูกต้องเวลาเขียนเต็มนะคะเราจะได้เป็นแบบนี้ โอเคนะคะไปต่อกันใน ข้อที่ 6 คุ้นไหมคะอจุดเจอแล้วอจุดคืออะไร ระหว่าง ครูตัดช้อยให้เลย เอาอันออกเอาองศาออกระหว่างแอร์กับอาจารย์ นักเรียนอยากจะย่ออะไรคะ อาจารย์ถูกต้องเราเจอแล้วนะคะคำนี้ ต่อไปข้อที่ 7 พระราชบัญญัติ เจอแล้วเหมือนกันคำนี้ ตอบ งองูถูกต้องพรบ ต่อไป ข้อที่ 8 กทมอ่านอย่างไร ครูบอกแล้วว่า อักษรย่อเราจะต้องอ่านเต็มเท่านั้น แล้วกทมย่อมาจากกรุง ถูกหมดงองูตัดออกเลยค่ะกไม่ใช่ค่ะ กรุงเทพเอาเทพนี่ก็ถูกหมด ระหว่างกรุงเทพเมืองหลวงกับกรุงเทพมหานครตอบกรุงเทพมหานครนั่นเองคำนี้เจอบ่อยมาก และข้อสุดท้ายค่ะนักเรียนคำนี้ครูสอนไปแล้วด้วย ข้อที่ 9 ศาสตราจารย์เขียนย่อได้อย่างไร ตอบ งองูถูกต้องค่ะสอศาลาแล้วก็จุดนั่นเอง โอเคค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนได้ลองทำแบบทดสอบที่เกี่ยวกับเครื่องหมายวรรคตอนเกี่ยวกับอักษรย่อแล้วง่ายไหมคะที่เราเรียนมา อย่าลืมว่าอักษรย่อมีประโยชน์ในการเขียนเพราะมันทำให้เขียนได้สั้นกระทัดรัด แต่ถ้าในการพูดเราจะต้องพูดแบบคำเต็มๆโอเคนะคะส่วนเครื่องหมายวรรคตอนแต่ละเครื่องหมายก็ทำหน้าที่แตกต่างของมันไปอย่าลืมกลับไปทบทวนว่าแต่ละเครื่องหมายใช้ทำอะไรบ้างเพื่อง่ายในการอ่านบทความง่ายในการเรียนรู้ต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจบกันเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education